สวัสดีครับเพื่อนที่รักตกปลาทุกช่องทุกช่องวันนี้คันทรีแมนนะครับ ครั้งแรก ในการที่ทำน้ำหมักผลไม้รวมเนาะเห็นนานาทำกันพอดีบังเอิญนะครับ ไปเที่ยวปากช่องมาก็ ที่บ้านญาติเขามี ต้นลูกยออยู่หน้าบ้านก็เลยเก็บลูกมันมาเนาะมีทั้งสุกแล้วก็ที่ พร้อมที่ใช้งานกับยังไม่สุกอ่ะลองดูครับครั้งแรกของคันทรีแมนคนชนบทนะครับทำน้ำหมัก ลูกยอกับกล้วยเนาะหรือเรียกว่าอะไรเห็นนานาก็ทำกันลงช่องกัน เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็จะลองดูว่า จะเป็นหน้าตายังไงเอาไว้ตกปลานะครับลองดูนะครับ อันนี้นิ่มแล้วนะครับนี่นิ่มๆผมอาจจะไม่หั่นผมอาจจะยีเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนอาจจะยีไปเลย โดยส่วนใหญ่ก็คือ โอ้มันสุกๆแล้วนะฮะ สุกแล้วสุกแล้ว เนาะโอ้หอมเลยฮะนี่ คุณปราน่าจะชอบ นะฮะ ที่อาจจะยีไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องหั่นแล้วแต่ผมอาจจะลองดูฮะ หั่นหน่อยแล้วก็จะยีเลยใส่โถ นะฮะ ลองดูฮะ ครั้งแรกคันทรีแมน เนาะ ยีไปเลยน่าจะเร็วกว่านะครับเอา สูตรคันทรีแมนนะครับ ลองดูครับ นะฮะโอ้โหลูกอ้วนๆทั้งนั้นเลย บังเอิญไปเจอพอดีเลยฮะ ไปเที่ยวเนาะบ้านญาติ แต่ทีนี้รู้แหล่งแล้วลองดูฮะ นึกตั้งนานเอ๊ะจะเอาลูกยอที่ไหนตลาดไม่มีฮะปากเกร็ดไม่มีเลยครับหาซื้อ ก็อยากทำเห็นนะทำลงช่อง YouTube กันก็เยอะแยะนะฮะสูตรโน่นสูตรนี้สูตรนั่น อันนี้ก็ไม่เคยทำครั้งแรกนะครับที่จะหมัก ลองสูตรไม่ซ้ำนะครับ จำสูตรไม่ได้ <laughs> นะครับลองดู จะเอาตัวทดลูกสุกก่อนที่ไม่สุกก็อาจจะอีกโถหนึ่งนะฮะ ลองดูอันนี้ก็ มีซื้อโถมา ซื้อขวดโหล ครับขวดโหลไม่ใช่โถโอ้โห มั่ว อันนี้ไปตกคลองขุดใหม่มานะครับก็โอ้โห ก็พอได้ครับพอได้กับข้าว แต่ก็โอ้โหสู้ขายสู้แหไม่ไหว เนาะก็เลยต้อง ก็ได้ประมาณแค่ไม่ถึงครึ่งวัน 2-3 ชั่วโมงกลับ โอ้หอมเลยยีลงไปเลยฮะนี่ลูกนี้มันสุกแล้ว หอมมากครับหอมมาก หอมจริงๆ นี่ นะฮะ ครั้งแรกนะครับ ติชมได้นะครับใต้คอมเมนต์เลย <laughs> เหยื่อไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ มั่วเลยครับมั่วเลย <laughs> มีทั้งหั่นมีทั้งยีลงไปเลย นะครับจะมีกล้วย อันนี้ลูกสุกก็เยอะอยู่ครับนี่โอ้โห มาสดๆเลยไม่ได้ล้างเลยนะครับนี่เก็บจากต้นมาเลย ไม่รู้จะเป็นอย่างไรโอ้แต่หอมมากครับ มันหอมเลย นะครับ ลองดูนะฮะ ไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า อีก ตัวหนึ่งฮะ ก็น่าจะใกล้สุกโอ้นี่ลงไปเลยฮะนี่วันนี้ พยายามเก็บใต้ต้นเยอะเลยนะฮะ เขย่าต้น เขย่าต้นเลย <laughs> เยอะนะฮะ นะฮะ ใส่หมดนี่เลยเพราะว่า ไว้ก็เสียดาย ไม่มีสูตรนะครับใส่มั่วเลยครับ ไม่มีกะ มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง นะฮะ ไปเลยครับไปเลย นะฮะ หอมมากหอมมาก สุกกำลังดีฮะ หมดแล้วครับหมดแล้ว ปลาคงชอบนะครับนี่ อยู่คอนโดฮะลำบากนิดนึง โอ้โหกินไปหา ข้างเคียงงานงอกเลยนะครับนี่ <laughs> แก๊สก็ไม่ให้ใช้ ไฟฟ้าใช้ได้อย่างเดียวครับทำกับข้าว อันนี้ลูกยอเสร็จแล้วมีประมาณน่าจะประมาณเกือบประมาณ10ลูกครับ10ลูกทีนี้ก็เป็นกล้วยครับ กล้วยน้ำว้าสุกงอมเนาะหวีหนึ่งก็ ลองดูฮะหั่นใส่เลย นะฮะ เราต้องการความรวดเร็วนะครับ รวดเร็ว ใส่เท่าไหร่ต้องค่อยว่ากัน ฟืบอะไรสักครึ่งโหลก็พอครับ นี่ฮะ ว้าสุกงอมเลยนะครับนี่ซื้อจากตลาดปากเกร็ดเมื่อเช้า ฟึบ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 เลยฮะ อย่างเร็วอู้ร่วงครับร่วง ก็ได้สักประมาณสัก10ลูกพอครับที่เหลือก็เดี๋ยว ค่อยคนให้เข้ากัน ครับ ลงนิดนึงนะครับครัวก็เล็กๆนะครับ ดู ลึกหน่อยเพื่อให้เขาย่อยสลายได้ไวนะฮะ ฟืบ ก็ ประมาณอย่างละ10นะฮะอันนี้ก็ผมหั่นแล้วเนาะ ก็ กล้วยก็ยีๆอันนี้คนให้เข้ากันเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ กากน้ำตาลนะครับ พอดี ซื้อ กากน้ำตาลซื้อจาก แมคโครซื้อจากโฮมโปรครับดี เดินผ่านแล้วเห็นเอ๊ะมันมีกากน้ำตาลขายด้วย อะไรประมาณนั้นครับก็เลย ซื้อมาแล้ว พอดีได้วัตถุดิบพอดีเนาะ ก็ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ครับ ก็มือใหม่หัดทำนะครับประมาณนี้ นี่ฮะยีให้เข้ากันก็ ตัวนี้ครับกากน้ำตาลนะครับ นี่ซื้อมาจากโฮมโปร ทางบิ๊กซีเนาะ ก็จะใส่ พอประมาณเนาะครับ ลองดู กะเอาเลยฮะ สูตรไม่ซ้ำนะครับจำสูตรไม่ได้ ก็เห็นถ้าที่นานาดูก็ดูจากนานาทำก็ประมาณว่าตัวกากน้ำตาลก็จะเป็นตัวช่วยย่อยสลายแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ ไม่ให้ ไอตัว กล้วยกับลูกยอไม่เสียนะครับ อันนี้สำคัญเลย เนาะ เนี่ย ก็ประมาณหนึ่งเดี๋ยวคนให้ น้ำตาลเข้าเนื้อดีๆก่อนฮะเพื่อ ไม่ให้ไอตัวผลไม้ของเรามันเสีย เนาะ อีกหนึ่งกระปุกเดี๋ยวทำพรุ่งนี้ครับอันนี้เอาแค่กระปุกเดียวก่อน นะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็ค่อยปิดฝา จะได้หน้าตามาประมาณนี้ครับนี่ เนาะอ่ะ ก็ลองดูครับดูก็เห็นนานาทำกันเนาะ น้ำตาลก็เสร็จประมาณแล้วก็จะปิดฝาเนาะก็ อีกสักประมาณ 2-3 เดือนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือกระปุกแรกเนาะ กากน้ำตาลก็สั่งจากทาง เว็บก็ได้นะครับถ้าที่ผมดูก็มีอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับสูตร คันทรีแมนคนชนบทเดี๋ยวตอน เอาไปใช้งานเดี๋ยวมารีวิวทีหนึ่งครับว่าผลงาน จะเป็นอย่างไรโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามฝากคันทรีแมน คนชนบทช่องน้อยๆด้วยนะครับวันนี้ทำที่บ้านเลยครับวันนี้อ๋อ ได้ โอ้โหได้ลูกยอมาพอดีเลย ลองหัดทำดูครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ